สวัสดีค่ะพี่น้องกลับมาพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับช่องสาวนาพาแซ่บค่ะ มื้อนี้สิพามากินตำมะม่วงค่ะ แก้ง่วงค่ะ ใส่ปูดองหนึ่งตัวที่เราดองไว้คราวที่แล้วค่ะ อืมน้ำลายแตก <laughs> ผักก็มีมะเขือพวงกับผักกาดขาวค่ะ มาจ้ะ มากินนำกันเลยค่ะ อืม กินคำใหญ่ๆนำกันเลยค่ะ อืม ครับ อืม อืม ตำใส่หอมแดงนำจ้ะ แซ่บแซ่บ อืมแซ่บ ตำแบบบ่เผ็ดปานใดค่ะ อืมแซ่บคักพี่น้อง ส่วงเลย อืม แซ่บคักค่ะ ส่วงเลยพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละค่ะ ฝากไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องสาวนาพาแซ่บนี่เด้อจ้าสิได้เฮ็ดคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อจ้า มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย